สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Atitaya P ขีด รหัส หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์หนึ่งหกเก้า เก้า นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสัมมนาเรื่องการเสริมยีสต์มีชีวิตในอาหารโคนม The Supplementation of Live Yeast in the Ration of Dairy Cattle ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ในประเทศไทยได้มีการเลี้ยงโคนมมาเป็นระยะเวลานาน กรมปศุสัตว์ได้รายงานว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย มีประชากรในโคนมในไทยทั้งหมด เจ็ดแสนเจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก ตัว เป็นแม่โครีดนม สามแสนสองหมื่นหกร้อยสิบสาม ตัว ผลผลิตน้ำนมดิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด พันตัน ต้นทุนผลิต สิบสี่จุดสองศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม ราคาน้ำนมดิบ สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม และได้มีการปรับปรุงพันธุ์โคนมให้เข้ากับสภาพอากาศของเมืองไทย แต่แม่โคก็ยังให้ผลผลิตน้ำนมได้ไม่ตรงตามเป้าหมาย หรือให้ผลผลิตน้ำนมที่น้อยค่ะ ระบบการเลี้ยงของโคนมในประเทศไทยพบว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นฟาร์มโคนมขนาดเล็กและขนาดกลาง เป็นฟาร์มโคนมที่มีแม่รีดไม่เกิน สิบ แม่และ ยี่สิบ แม่ตามลำดับ การที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตย่อยอาจจะไม่เหมาะสมเนื่องจากขนาดของฟาร์มที่เล็ก และต้องใช้เงินลงทุนเพื่อปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีเป็นจำนวนมาก อาจจะไม่คุ้มทุน การปรับใช้วิธีการจัดการฟาร์มด้วยเทคนิควิธีการเลี้ยงโคนม จึงจะเป็นแนวทางที่เหมาะสม หนึ่งในวิธีเพื่อเพิ่มผลผลิตน้ำนมคือการเสริมยีสต์มีชีวิตในอาหารโคนมค่ะ เนื่องจากยีสต์สามารถช่วยปรับปรุงอาหารสัตว์ เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวสัตว์ โดยไม่กระทบต่อสุขภาพของสัตว์ค่ะ ยีสต์ Saccharomyces cerevisiae ยีสต์เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดเล็ก เป็นราชนิดหนึ่ง ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มีรูปร่างหลายแบบ ส่วนใหญ่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยการแตกหน่อ หรือการบัดดิ้งค่ะ ยีสต์สามารถพบได้ทั่วไปในธรรมชาติ เช่น ดิน น้ำ ส่วนต่างๆของพืช แมลง รวมทั้งในกระเพาะอาหารของสัตว์บางชนิด แต่แหล่งที่พบถูกพบยีสต์อยู่บ่อยๆ คือ แหล่งที่มีน้ำตาลความเข้มข้นสูง เช่น น้ำผลไม้ที่มีรสหวาน มนุษย์เรามีการใช้ยีสต์อย่างกว้างขวางในอุตสาหกรรมเพื่อการหมัก เช่น การทำเบียร์ ขนมปัง และอาหารสัตว์ ยีสต์นิยมใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ เนื่องจากยีสต์จะไปส่งเสริมกระบวนการหมักภายในกระเพาะรูเมน ช่วยทำให้สุขภาพของสัตว์ดียิ่งขึ้นและให้ผลผลิตได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ บทบาทของยีสต์มีชีวิตในกระเพาะรูเมนนะคะ ยีสต์ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ย่อยสลายเส้นใยในกระเพาะรูเมน ทำให้ระบบย่อยและการหมักในกระเพาะรูเมนของสัตว์ดีขึ้น ยีสต์สามารถใช้ประโยชน์จากแลคเตต และทำให้สภาพกระเพาะคงที่ การเสริมยีสต์ทำให้กรดไขมันระเหยง่าย หรือ volatile fatty acid ในกระเพาะรูเมนเพิ่มขึ้น ความเข้มข้นของกรดแลคติกในกระเพาะรูเมนลดลง ยีสต์สายพันธุ์ S. cerevisiae ประกอบด้วยเอนไซม์จำนวนมาก มีบางส่วนถูกขับออกมาทางลำไส้ และช่วยเสริมเอนไซม์ที่มีอยู่แล้วในทางเดินอาหารของสัตว์ จึงช่วยทำให้เพิ่มอัตราการย่อยได้ ทำให้การกินได้ของสัตว์เพิ่มขึ้น และยีสต์ยังเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงของสัตว์เคี้ยวเอื้องอีกด้วยค่ะ การทดลองของซันและคณะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ การทดลองนี้พบว่าการเสริมยีสต์ในอาหาร หนึ่งร้อย กรัมต่อวัน จะส่งผลต่อความเข้มข้นของกรดไขมันระเหยง่าย ในกระเพาะรูเมนโดยรวม ทำให้ค่าความเป็นกรดด่างของกระเพาะรูเมนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และค่าแอมโมเนียไนโตรเจนมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อยค่ะ อันนี้ภาพแรกนะคะจะบอกค่า พี เอช ในกระเพาะรูเมนของโคที่ได้รับการเสริมยีสต์ในอาหารค่ะ ภาพที่สองจะเป็นค่าความเข้มข้นของกรดไขมันระเหยง่ายในกระเพาะรูเมนของโคที่ได้รับการเสริมยีสต์ค่ะ การทดลองของคาพิเนลลี่และคณะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคาพิเนลลี่และคณะได้ทำการทดลองโดยการเสริมยีสต์ในอาหารโคท้อง สิบสี่ กรัมต่อวัน ผลการทดลองพบว่ายีสต์ทำให้กรดวาเลเรตเพิ่มขึ้น และกรดไอโซวาเลเรตลดลง แต่ค่า พี เอช แอมโมเนีย กรดไขมันระเหยง่าย กรดอะซิเตต กรดเพอร์พิโอเนต กรดบิวทาเรต และกรดอะซิเตตโพรโพโนเนต ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดังตารางที่หนึ่ง ตารางที่หนึ่งจะแสดงค่า พี เอช ของกระเพาะรูเมน แอมโมเนีย และค่าการหมักกระเพาะรูเมนของโคนม ที่เลี้ยงด้วยอาหารควบคุมและอาหารที่เสริมด้วยยีสต์ค่ะ การทดลองของอัลกิและคณะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อัลกิและคณะได้ทำการศึกษา การเสริมยีสต์ในอาหารโครีดนม ปริมาณ สี่ กรัม ต่อตัวต่อวัน พบว่าความเข้มข้นของแอมโมเนียไนโตรเจน ในกระเพาะรูเมนมีแนวโน้มลดลงที่ สอง ชั่วโมงหลังให้อาหารที่มีการเสริมด้วยยีสต์ แสดงผลดังตารางที่สองค่ะ ตารางที่สองบอกผลของยีสต์ต่อลักษณะกระเพาะรูเมนในโคนม เป็นไปได้ว่าความเข้มข้นของแอมโมเนียที่ลดลงนี้อาจเป็นผลมาจากการกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ในกระเพาะรูเมน และเพิ่มการรวมตัวของแอมโมเนียในโปรตีนจุลินทรีย์โดยยีสต์ แต่การเสริมยีสต์อาจจะไม่ส่งผลต่อค่า พี เอช หรือจำนวนโปรโตซัวในกระเพาะรูเมนค่ะ และยังให้ผลสอดคล้องกับการทดลองของโรสโซและคณะในปี สองพันสิบเจ็ด ผลการทดลองของโรสโซและคณะบอกว่าการเสริมยีสต์ในอาหารทำให้ค่า พี เอช ในกระเพาะรูเมนคงที่ ทั้งนี้เนื่องจากยีสต์ไปส่งเสริมการหมักในกระเพาะรูเมน ส่งผลให้กระบวนการย่อยอาหารของจุลินทรีย์มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ผลของการเสริมยีสต์ต่อผลผลิตน้ำนม ยีสต์จะไปส่งเสริมการหมักในกระเพาะรูเมน ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในกระเพาะรูเมน เช่น แบคทีเรียที่ย่อยสลายเยื่อใยเซลลูโลสและกรดแลคติก ส่งผลให้ลดเซลล์โซมาติกในน้ำนม และเพิ่มผลผลิตน้ำนม เพิ่มกรดไขมันระเหยได้ง่ายในกระเพาะหมัก ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในโคนม ช่วยปรับสมดุลค่าความเป็นกรดด่างในกระเพาะรูเมนค่ะ การทดลองของซันและคณะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ การทดลองของซันและคณะแสดงผลดังตารางที่สาม ตารางที่สามเป็นผลของการเสริมยีสต์ต่อผลผลิตน้ำนมและองค์ประกอบของน้ำนมค่ะ การทดลองพบว่าผลผลิตน้ำนม ปริมาณน้ำนม และปริมาณน้ำนมปรับค่าไขมัน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มที่มีการเสริมยีสต์เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามหก กิโลกรัมต่อวัน และ สองจุดหกสาม กิโลกรัมต่อวันตามลำดับ เปอร์เซ็นต์ไขมันในน้ำนม เปอร์เซ็นต์แลคโตส เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และเซลล์โซมาติกลดลง การเสริมยีสต์ไม่ได้ส่งผลให้โปรตีนในน้ำนมมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะให้ผลสอดคล้องกับการทดลองของไดแอส และคณะในปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่ทำการเสริมยีสต์ในอาหารที่มีระดับแป้งต่างกัน กลุ่มที่เสริมยีสต์มีแนวโน้มให้ผลผลิตน้ำนมเพิ่มขึ้น ปริมาณน้ำนมปรับค่าไขมัน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปริมาณน้ำนมปรับค่าพลังงานเพิ่มขึ้น สอง กิโลกรัมต่อวัน และเปอร์เซ็นต์ไขมันในน้ำนม โปรตีนแท้ในน้ำนม น้ำตาลแลคโตสก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ การทดลองของอัลกิและคณะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ การทดลองแสดงผลดังตารางที่สี่ ตารางที่สี่จะบอกผลของยีสต์ต่อปริมาณอาหารที่กินได้ และองค์ประกอบของน้ำนมในโคนมค่ะ การทดลองของอัลกิและคณะจะให้ผลตรงกันข้ามกับการทดลองของซันและคณะนะคะ ผลการทดลองพบว่าการเสริมยีสต์ไม่ส่งผลต่อการกินได้ของวัตถุแห้ง ผลผลิตน้ำนม และปริมาณน้ำนมปรับค่าไขมัน สี่เปอร์เซ็นต์ องค์ประกอบทางเคมีในน้ำนม และเซลล์โซมาติก แต่โปรตีนในน้ำนมมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น โดยอาหารที่มีการเสริมยีสต์เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมค่ะ เป็นไปได้ว่าโปรตีนที่เพิ่มขึ้นนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามีการดูดซึมของกรดอะมิโนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ สรุปนะคะ การเสริมยีสต์มีชีวิตในอาหารโคนม มีศักยภาพในการปรับสมดุลกระเพาะได้ดีขึ้น ช่วยส่งผลให้กระบวนการหมักในกระเพาะรูเมนดีขึ้น ค่าความเป็นกรดด่างหรือว่า พี เอช ในกระเพาะรูเมนคงที่ ค่าความเข้มข้นของแอมโมเนียไนโตรเจนมีแนวโน้มลดลง กรดไขมันระเหยง่าย มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อการเพิ่มปริมาณน้ำนม องค์ประกอบทางเคมีของน้ำนม และจำนวนของเซลล์โซมาติกค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์กิตพลสมมาตร อาจารย์พีรพงษ์แพงไพลี และอาจารย์สจีกันหาเลียง ที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำมอบความรู้ จนสัมมนานี้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ